ท่านพระอาจารย์ อาจารย์ที่รู้จักกันอยู่บ้านคำเรานี่แน่
ครับ
เรามาทำบุญนะ บาดนี้ ก็มันมีแบงค์ร้อยแท้ๆ นะ แบงค์ร้อยที่จำแม่น
เป็นงาน
แบงค์ร้อยจำแม่นเลย มีแบงค์ร้อย
ครับผม
แล้วก็จะมีเหรียญ 5 สองกอง เหรียญ 5 สองกอง
ครับผม
แต่พอเขาทำบุญให้พอแล้ว ท่านก็ดึงเอาไปแต่แบงค์ร้อย
ครับผม
เรายกเหรียญ 5 สองกองนั้นให้
โอ้
พวกเด็กๆ ก็เอาทุกองค์นะ พระมันหลายองค์เนาะ
ครับ
ทุกองค์เอาแต่แบงค์ร้อยไป เหลือแต่เหรียญ 5 เหรียญอะไรนี่ก็เอาให้เด็ก ปู่ฤาษีก็พลอยได้ เราก็เอาให้อยู่สองกองนี่แหละ
อ๋อ
ทีนี้ให้แล้วก็รับเอาไว้ จังใดพระจึงบ่เอาหมดเนาะ ยังไม่มาจงเหรียญ 5 ไว้ให้สองเหรียญ เหรียญ 5 คือหรือว่าเหรียญบาทนี่ห้าเหรียญเนี่ยนะ
ครับผม
เออ สองกอง พระก็เอาไปละ 100
ครับผม แบงค์ร้อยเอาไปแล้ว
เออ แบงค์ร้อยเอาไป ยกเหรียญ 5 สองกองนี่ให้ปู่ฤาษี
ครับผม
ง่ายๆ บาดนี้ก็ย้ายไปทำบุญอีกที่หนึ่ง
โอ้
โอ้ เราก็ผู้เฒ่าแล้วบ่ตามพระไปหรอก เรื่องของพระเรื่องของทางโน้น เขาก็ทำเหมือนกันอีก
ครับ
ค่ะ
ทำเหมือนอย่างที่ว่ามีแบงค์ร้อย มีแบงค์อะไร แล้วก็มีเหรียญ 5 อีกสองกองอีกคือเก่า
ครับ
วันนี้ว่าเราไม่ได้ เราไม่ไปละ
บ่ไป
ท่านพระอาจารย์นี่ก็มีเมตตาเนาะ ฝากเงิน 25 นี่มาให้อีกคือเก่า
โอ้
นี่ที่
ถึงไม่ไปก็ได้เหมือนเดิม
มาได้เหมือนเดิม เขาว่า เอา ท่านไม่มาบ่ เออ ปู่ฤาษีบ่มาบ่ โอ้ เราอายเด็กน้อย เออ อายอีหลีแล้ว โอ้ บ่อยากได้หรอก แต่ก็ต้องได้เอา เพราะว่าท่านแม่เมตตาเนาะ
ครับ
บาดนี้ไม่ได้ตามพระไป พูดง่ายๆ ไม่ติดตามไปแล้วที่ทำบุญใหม่เนี่ย ท่านก็ฝากเงินมาอีกคือเก่า
โอ้
สองกองอย่างเก่านั่นแหละ
ครับ
นี่พี่น้องคิดให้ดีนะ รอบนี้
มีแต่สอง
ถ้าเป็นนิมิตเนาะ
ครับ
ถ้าใจมักเนาะ ห้านี่ดิ้นบ่หลุด
โอ้
ห้า
ห้านี่ขาดมาเลยเหรอพ่อ
คิดว่าขาด เพราะพระจะคิดยังไงพระ
พระ เจ็ดเหรอ
พระนี่ก็จะเป็นเจ็ด ท่านอาจารย์องค์เก่านั่นแหละ บ่ได้เอ่ยนามถึงชื่อละ
ครับผม
เพราะว่าลึงกันคักอยู่
โอ้
โอ้ อันนี้นิมิต
ครับ
ห้า เจ็ด นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าปู่ที่เป็นตัวไหนล่ะ
ที่ปู่นี่ก็ ที่ว่าคิดเมื่อเช้านี้เนาะ มันใหม่ๆ เลยเนาะเพราะว่านิมิตนี่เมื่อคืนนี้
ครับผม เออ ล่าสุดเลยก่อน
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ย ถ้าเลขที่คิดว่าจะปล่อยออกให้เอฟซี ถ้าเจอช่อง
เอาไปเสี่ยงโชค
เอาไปเสี่ยงโชค พอเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
เอฟซีพี่
ฝากเอฟซี ฝากแอดมินนำนั่นนะ
ครับผม
นำกัน ก็จะฝากอยู่ คือฝากบ่เหมือนเขาอะ
เออ ฝากยังไงล่ะพ่อ มัน
คิดว่าจะฝาก 92 หรือ 98
โอ้ สองกองก็ 29 นี่ติ
ตีง่ายแต่ว่า
เออ เอา มีอยู่แล้วเนาะ สองกองเนาะ ถ้าจะแปลอีกแบบหนึ่ง
ว่า 92 หรือ 29
เพราะว่าได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ยังไงก็ได้ ได้ทีละสองกอง
ได้ทีละสอง
แต่ว่าก็ได้สองกอง
แต่มันเหรียญ 5 นี่แล้วนี่
เอา ก็สามตัวเลยแล้ว
เออ
หรือจะมาสาม แต่ว่าปู่นี่มาก โชคดีมากนะกับ 59 เนี่ย
เออ
หรือจะ 559 มีหรือเปล่า
529 แหละ
592
เป็นไปได้ไหม
หรือยังไงล่ะ กระดาษที่ใช้นี่กระดาษ
ไม่มีกระดาษอีก
มีครับ
โอ้ เอา ที่เสียบเสียบไว้คือให้ติด 9 เลย
ครับผม
ติด 9 อย่าทิ้ง 9 นอกนั้นก็เอาความฝันใส่ก็ได้ ก็ได้ ความฝันก็ง่ายๆ เนาะ มันสองกอง 525 เนี่ย
โอ้
แต่ว่ามันเป็นตัวเก่าบ่
เอ้า ไม่เป็นไร
525 เป็นตัวเก่าอยู่บ่
โอ้ เมื่อกี้นี่ 352
อ๋อเหรอ เออ อันนี้จะเป็นสลับมาอีก
บ่ มันเป็นตัวเก่าที่ปู่ปล่อยไปงวดก่อนนะ
อ๋อ
อ๋อ
สมัยที่ว่าให้ 295 เนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็น 252 หรือ 525 นะ
โอ้ เป็นเลขหาบ 525 เออ 252
สอง
เพราะว่ามันสองกอง เหรียญ 5 สองกอง
เหรียญ 5 นี่ นี่ นี่
มา 5 ครับผม
แล้วก็เอาสองใส่กลาง
โอ้
เนี่ย
พิจารณาดู
ห้า แล้วก็สอง แล้วก็ห้า ถ้าบ่มักก็แล้วกันไป โอ้ย ปู่มันบ่แม่นหรอก ที่นิมิตแบบนั้นไปตี ตีแบบนั้นมันบ่ถูก ก็แล้วแต่จะไปตีเอา
ฟังเอา พิจารณาเอา
ฟังเอา พอเป็นแนวทาง แต่ที่เป็นแนวเงินก็คือ 92
โอ้
ส่วนตัวปู่เหรอ
สองตัว
สองตัว
สองกอง โอ้
กอง 92
เอา ได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัว
แต่ว่า อยู่ที่นี่เคยแม่น 92 อยู่
โอ้
92
เนาะ เคยแตก 92 อยู่
ครับผม
แตกล่าง
แตกล่าง
แตกล่างพี่น้อง
เพื่อได้เงินทำบุญเข้าพรรษาละ ใกล้ละ
ใกล้แล้วเหรอปู่
ก็เดือนหน้านี่ก็วันที่ 28 ก็เข้าพรรษาแล้วเนาะ 27 ก็เป็นวันสำคัญ
เอาโชค
เอาโชคเอาลาภ
หมด
เอาก็มีสองตัว 29 แล้วก็สามตัวด้วยพี่น้อง เนาะ
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะ
525
เลขบังเอิญแบบนี้แหละพ่อ มัน
เลขบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะ
บังเอิญกับเลขบ่มัก
สองกอง
มันจะแตกแบบนี้แหละพ่อ มันเป็นแบบนี้แหละเลขจะแตก
บ่คาดหมายเลยว่าเป็นรถมหา จะวิเคราะห์อยู่ เพราะว่ามันยังทันอยู่วันพรุ่งนี้เนาะ
ทันสายด่วนอยู่พ่อ
ทัน ทัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะจอดไปทางมหาเฮง เจี๊ยบ สักบาทหนึ่ง
เอา
สรุปพ่อ สรุป
สรุปก็คือว่า เอา 92
ครับผม
กับ 52 25 พอ
งบน้อยแค่นี้
แค่นี้ เราอย่าไปยุกันเอาหลายๆ คู่ มันจะหมดเงินหลาย
<laughs>
ถ้ายุกันซื้อน้อยๆ คู่ถูก มันก็ประหยัดทุน
ครับผม
พอเป็นแนวทางนะครับ บ่ได้ยุให้เล่นใต้ดินหรือหวยเถื่อนอะไร การพนันไม่ดี
หยิบไว้คนละใบสองใบ
ให้เป็นแนวทาง ให้เป็นแนวทางเนาะ
ให้เป็นแนวทาง
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
ไม่ว่ากันนะ เพราะแนวนี้ต้องใจนักเลงหน่อยหนึ่ง
เอาเฮงเฮงปังปัง
ครับ ญาติทุกคนนะ ทางสายก็
เอาอวยพรเอฟซีหน่อยครับปู่
ก่อนเข้าพรรษานี่ก็ขอให้เริ่มแรกแหกหมานเนอะ เริ่มแรกแหกหมาน 92 อย่างเดียวเลยก็ได้
92
โอ้
ครับ เอา ทีนี้มันเป็น
เน้นล่าง
ว่าล่างก็ได้ 92 ไม่มั่นใจก็ขึ้นบน ก็ 92 คือเก่า ป้องกันไว้ คนเราต้องป้องกันหลายๆ อย่างนะ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุครับ
เฮงปังปังปัง